สวัสดีค่ะ วันนี้มีข่าวใหญ่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ จาก King Power ที่เราอยากจะมาคุยเจาะลึกกันค่ะ คือเป็นเรื่องการเปลี่ยนแปลงผู้บริหารระดับสูงอะค่ะ ซึ่งก็น่าจะมีนัยสำคัญต่อทิศทางบริษัทพอสมควร แหล่งข้อมูลเราก็มาจากข่าวการแต่งตั้งที่เพิ่งออกมานี่แหละค่ะ เป้าหมายก็คืออยากจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญกัน แล้วก็เอ่อมองไปข้างหน้าว่าการปรับทัพครั้งนี้มันบอกอะไรเราบ้าง ข่าวหลักเลยนะคะ คือการประกาศแต่งตั้งคุณนิตินัยศิริสมรรถการ ขึ้นเป็น ซี อี โอ คนใหม่ของ King Power มีผล สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมานี้เอง แต่ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยคือโปรไฟล์ของคุณนิตินัยนี่แหละค่ะ เพราะว่าเคยเป็นถึงกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ทอท หรือการท่าอากาศยานไทยมาตั้ง แปด ปีน่ะ คือบริหารสนามบินหลัก ๆ ทั้งหมดเลยนะคะ ตรงนี้นั่นมันพิเศษยังไงทำไมถึงน่าจับตามองคะ
ครับ คือการแต่งตั้งครั้งนี้ถ้ามองผิวเผินก็เหมือนการเปลี่ยน ซี อี โอ ตามปกตินะครับ แต่จริง ๆ แล้วผมว่ามันสะท้อนภาพที่ใหญ่กว่านั้น คือการปรับโครงสร้างองค์กรครั้งใหญ่เลย และประสบการณ์ แปด ปีของคุณนิตินัยที่ทอทเนี่ยอืมมันไม่ใช่แค่เรื่องบริหารสนามบินเฉยๆนะครับ แต่มันคือความเข้าใจ แบบว่าระบบนิเวศทั้งหมดของธุรกิจสนามบินเลย ตั้งแต่กฎระเบียบ สายการบิน โครงสร้างพื้นฐานการพัฒนาต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้มันเกี่ยวกับธุรกิจหลักของ King Power โดยตรงเลยครับ คือค้าขายในสนามบิน
อ๋อ หมายความว่าการได้คุณนิตินัยมานี่ไม่ใช่แค่ได้คนเก่งเรื่องบริหาร แต่เหมือนได้คนที่รู้เอ่อรู้ลึกรู้insight ของสนามบิน มาช่วยวางกลยุทธ์ให้ King Power เลย แบบนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ อาจจะมองแบบนั้นได้เลยครับ มันเหมือนกับว่าเอ่อฝังความเข้าใจเรื่องโครงสร้าง กลไกสำคัญของธุรกิจท่องเที่ยวเข้าไปในแกนกลางการตัดสินใจของ King Power เลย ซึ่งอันเนี้ยน่าจะเป็นการเสริมความแข็งแกร่งเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะในยุคนี้ที่ธุรกิจมันต้องปรับตัวเร็ว แล้วก็เอ่อต้องรับมือกับเรื่องดิจิทัลด้วย
ค่ะ เรื่องดิจิทัลนี่สำคัญเลย
ครับ การแข่งขันมันไม่ได้อยู่แค่ในสนามบินแล้ว มันไปถึงออนไลน์ด้วย
แล้วการรับมือยุคดิจิทัลที่ว่าเนี่ยค่ะ ในมุมของ King Power มันอาจจะหมายถึงอะไรได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหมคะ
ได้ครับ ก็สำหรับธุรกิจค้าปลีกในสนามบินอย่าง King Power เนี่ย ยุคดิจิตอลมันกระทบหลายอย่างมากครับ อาจจะตั้งแต่เอ่อการปรับปรุงประสบการณ์ลูกค้าให้มันไร้รอยต่อมากขึ้น เช่น สั่งของออนไลน์ก่อนบิน แล้วไปรับที่สนามบิน หรือใช้แอปเสนอโปรโมชั่นส่วนตัวอะไรแบบนี้
อ๋อ ค่ะ
หรืออาจจะไปถึงการใช้ Data Analytics วิเคราะห์พฤติกรรมลูกค้าในสนามบินเลยก็ได้ เพื่อจัดการสต็อกสินค้า หรือทำแคมเปญการตลาดให้ตรงเป้ามากขึ้น การมีผู้นำที่มีประสบการณ์จากองค์กรใหญ่ ๆ แบบทอทก็น่าจะช่วยขับเคลื่อนเรื่องพวกนี้ได้ดีครับ
เข้าใจเลยค่ะว่าประสบการณ์จากทอท มันเชื่อมโยงกับโจทย์ดิจิทัลได้ยังไง แล้วในข่าวเดียวกันก็มีพูดถึงการปรับตำแหน่งของผู้บริหารในครอบครัวศรีวัฒนประภาด้วยนะคะ คือคุณอัยวัฒน์ขยับเป็นประธานกรรมการบริหาร แล้วก็คุณเอมอนเป็นประธานกรรมการอาวุโส ตรงนี้มันสอดรับกับภาพใหญ่ที่คุณนิตินัยเข้ามายังไงบ้างคะ
ครับ การปรับโครงสร้างตรงนี้ผมว่ามันชี้ให้เห็นการแบ่งบทบาทที่ชัดเจนขึ้นนะครับ คือระหว่างส่วนของการกำกับดูแลหรือ governance ในระดับบอร์ด ที่จะมองภาพรวมกำหนดทิศทาง กลยุทธ์ระยะยาว ซึ่งนำโดยคุณอัยวัฒน์กับคุณเอมอน ก็เป็นการรักษาความต่อเนื่องวิสัยทัศน์จากผู้ก่อตั้งไว้
ค่ะ
กับอีกส่วนคือการบริหารจัดการหรือ management ในการทำงานประจำวันที่ต้องการความคล่องตัว ความเชี่ยวชาญ ซึ่งตรงนี้ ซี อี โอ อย่างคุณนิตินัยก็จะเข้ามานำทัพโดยตรง
อ๋อ แสดงว่าเป็นการผสานจุดแข็ง คือยังคงทิศทางหลักค่านิยมองค์กรไว้ ผ่านการนำของครอบครัว แต่ขณะเดียวกันก็ดึงมืออาชีพข้างนอกที่เชี่ยวชาญเฉพาะด้าน เข้ามาเสริมตรงปฏิบัติการ
ถูกต้องครับ เป็นโมเดลที่น่าสนใจมากนะผมว่า คือผสมผสานระหว่างเลือดใหม่จากภายนอกที่มีความเชี่ยวชาญ เข้ากับแกนหลักที่เป็นครอบครัวผู้ก่อตั้ง เพื่อขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้า แล้วการที่คุณนิตินัยมีโปรไฟล์แข็งแรง มีประสบการณ์ระดับสากล แล้วก็เอ่ออาจจะมีมุมมองด้านความยั่งยืนด้วย ซึ่งเป็นเทรนด์สำคัญของโลกธุรกิจ ก็ยิ่งทำให้การปรับทัพครั้งนี้น่าจับตามากขึ้นไปอีกครับ ว่าจะพา King Power ไปทางไหนต่อ
ใช่สรุปภาพรวมที่เราคุยกันมานะคะ ก็คือ King Power กำลังวางหมากครั้งสำคัญเพื่ออนาคตเลย ดึงมืออาชีพที่มีประสบการณ์ตรง เข้าใจระบบนิเวศธุรกิจมาเป็น ซี อี โอ ทำงานร่วมกับผู้นำครอบครัวที่ยังดูแลภาพใหญ่อยู่ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งทั้งกลยุทธ์ทั้งปฏิบัติการ โดยเฉพาะเรื่องดิจิทัลกับการเปลี่ยนแปลงในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
ใช่เลยครับ แล้วก็มีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าคิดต่อนิดหนึ่งนะครับ คือนอกจากเรื่องดิจิทัลหรือการเสริมความแข็งแกร่งทางธุรกิจที่เราคุยกันไปแล้วเนี่ย การเลือกผู้นำที่มีโปรไฟล์ระดับสากล แล้วก็อาจจะรวมถึงมุมมองด้านความยั่งยืนเข้ามาแบบเนี้ยมันอาจจะกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง เกี่ยวกับวิสัยทัศน์ระยะยาวที่ไกลกว่านั้นของ King Power หรือเปล่า อาจจะเป็นเรื่องภาพลักษณ์ในเวทีโลก การเตรียมรับความท้าทายใหม่ๆ หรือโอกาสที่เขามองเห็นในอนาคตของธุรกิจค้าปลีกเพื่อการท่องเที่ยวของไทย ซึ่งการเคลื่อนไหวครั้งเนี้ยอาจไม่ใช่แค่เรื่องภายในของ King Power อย่างเดียวนะครับ แต่อาจจะเป็นสัญญาณที่น่าติดตามสำหรับทั้งอุตสาหกรรมเลยทีเดียวครับ